Nothing to fear.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Hero นะครับดูเลตนะครับ ก็เป็นเกม MOBA เกมนึงครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวครับ ที่ได้ฟรีมาครับ <laughs> นั่นก็คือกวนอูครับผมมาดูกันดีกว่าว่ากวนอูนะครับ ทำอะไรได้บ้างครับผมก็สถานะครับ status เนี่ยครับ ข้างๆครับโจมตี7นะครับ mage 3นะป้องกัน5นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ มี skin ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ มาดู passive ดีกว่าครับ ก็ passive skill ของกวนอูครับผม ก็เมื่อกวนอูครับเข้าต่อสู้กับศัตรูครับผมเมื่อโดนโจมตีจะมีโอกาสที่จะหลบหลีกการโจมตีได้นะครับ แล้วก็ การใช้ skill นะครับ หลังจากการใช้ skill ครับ การโจมตีครั้งต่อไปของกวนอูจะติด critical นะครับการโจมตีปกตินะ ก็นี่ครับโบนัสนะครับ นี่ครับ7นะตามเลเวลนะครับเลเวล1ก็7เลเวล2ก็10นะตามการอัพ skill นะ cooldown ก็ลดลงนะครับประมาณนี้นะครับข้างล่าง skill หนึ่งครับผม skill ล่างนะครับ กวนอูนะครับจะสร้างนะร่างเงาขึ้นมาโจมตีศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับเป็นเวลา 1.2 วินาทีนะครับ damage ก็ 180 ครับที่ skill 1นะครับการอัพเลเวล1ครับเลเวล2ก็ 220นะเลเวล3ก็ 260เลเวล4ก็ 300 นะครับผม cooldown 10 วินะครับผม นี่ครับ ในระยะ 800 แรงนะครับ ประมาณนี้นะ skill 2ครับ ก็กวนอูจะกระโดดไปในทิศทางที่เรากำหนดครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายนะทางกายภาพนะ ให้แก่ศัตรูที่อยู่รอบตัวครับตัวนี้ นะครับ damage ก็ตามนี้ครับตามการอัพเลเวล skill ครับเลเวล1ก็ 220นะ เลเวล2ก็ 260 ประมาณนี้ครับเลเวล3ก็ 300นะครับเลเวล4 340นะครับ cooldown 8วิเหมือนกันนะครับ ส่วน skill ultimate ครับผม กวนอูนะครับ จะนะครับ ไล่ลำนะครับ ไล่ลำหมายถึงว่า หมุนนะครับง้าวรอบตัวครับ ง้าวพายุนะครับหมุนง้าวรอบตัวนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้อันนี้นะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายทางกายภาพเป็นวินาทีนะครับเนี่ย ทุกวินาทีที่เลเวล1ก็60นี่ครับทุกๆ 0.5 วินาทีจะสร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็กวนอูจะได้รับเกราะแล้วก็ไม่ได้รับผลของ skill หยุดนะครับ และแต่ว่าตัวเองจะไม่สามารถใช้ skill อื่นได้สำหรับ skill นี้ซึ่งถ้าใครเคยเล่นออมานะครับออมาในโลวีนะครับ skill นี้จะเป็น skill ulti ของออมาแต่ไม่ได้ทำให้ติด stun นะครับเหมือนกับ skill หนึ่งของสวีปเบดหรือว่าจักรนอนนะครับสวีปเบดคุณไหมในฮอนนะครับ skill นี้ skill ปั่นนั่นเองครับ <laughs> แต่ว่าเป็น ultimate ของกวนอูนะครับ ไปดูเกียร์นี้ก่อนครับ สำหรับเกียร์นะครับนี่เป็นเกียร์แนะนำนะครับอันแรกครับ Guardian Boots นะครับเพิ่ม 80 Move Speed นะครับแล้วก็เพิ่ม Block Damage นะครับสำหรับ 70% นะครับ แล้วก็ เพิ่ม Block Damage 40 นะครับสำหรับฮีโร่โจมตีใกล้นะอันนี้ ต่อไปก็ Dead God Claw Dead God Claw นะครับมือผีนั่นเองกับมือผี นะครับลด cooldown 15% ลดความเสียหายทางกายภาพ 30% ครับอันนี้นะประมาณนี้ต่อไปก็ Demonic Mask นะครับหรือว่าดูเลือดใหญ่นะ ดูเลือดไหลเกาะ damage อะไรตามนี้นะ Attack Speed นะเพิ่ม heal นะครับอันนี้ ก็ ดูเลือด 20% จากการโจมตี นะครับ แล้วก็ ลดความเร็ว ของเป้าหมายนะครับ 30% นะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 90% นะครับของตัวฮีโร่ สามารถลดความเร็วเขาได้นะ <laughs> แล้วก็ดูเลือดด้วยนะครับอันนี้ต่อไปครับ Emperor Armor นะครับ Emperor Armor หรือว่าเกาะกระดูกนั่นเองครับเกาะกระดูกใน โดต้านะครับอันนี้ ก็เพิ่มเกาะ 30 นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ unit ในระยะ 1,200 ครับลดเกาะศัตรู 30 นะครับแล้วก็ เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับอันนี้ เกาะกระดูกนั่นเองคุ้นๆไหม <laughs> เกาะกระดูก ต่อไปก็นะครับ Godlike Cannon นะครับอันนี้ ก็ทุกการโจมตีจะมีโอกาส ติด critical นะครับ 20% และก็ตีกระจาย 250% อันนี้นะครับ Butter Fury ไอ้บ้านี่ <laughs> ตีกระจายด้วยหรือเปล่าครับประมาณนั้นตีกระจายครับ ต่อไปก็ Mask of the Apocalypse ครับอันนี้นะครับทุกการโจมตีจะมีโอกาสติด stun นั่นเองครับ constant นะครับรายละเอียดปลีกย่อยนี่ครับ บวก10 strength บวก30 damage ประมาณนี้อันนี้ก็ Monkey King Bar นะครับ ใน Dota ประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมแนะนำนี่แหละครับสำหรับกวนอูครับ เราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม
Welcome to Heroes Evolved.
มาลุยครับผม แน่
Deploy in 5 seconds.
มันจะเป็นยังไงครับ กลางไหม
Troops have deployed.
กลางก็ดีกลางมีคนไปละ ไปดีกว่า นะ speed boost ก่อนเลยครับ ง่ายๆครับเรา
Defend with all your might.
เกาะครับ หวาดไปปักก่อนนะหวาดไปปัก มีปักหวาดด้วยตรงนี้ครับนี่ เพิ่มเจอกวนอูเหมือนกันครับ นี่ครับ เข้าป่าไปแล้วนี่หว่า Passive ครับผม อัพมา นี่ครับสับเลยครับสับเลยไอ้น้องสับเลยเงาสับหลังครับ ดูซะก่อนเอาวิ่งเข้าไปทำไมนะ เฮ้ย นี่ครับ ถอยกันครับ ตามมาเว้ย <coughs> แย่ละ แย่ละ นี่ครับคืนเหมือนกันแล้วครับ
Your team has destroyed a fort.
โอ้โหมาสองครับแบบนี้ มีหมามาด้วย ความชิบหายอย่ามาเยือนแล้ว ซื้อของก่อนแป๊บนึง ไม่พอครับ ต้องฟาร์มนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเข้าป่าตรงนั้นนะครับ กวนอู เราระวังก็แล้วกันครับ ได้ละ
Defend with all your might. An enemy has been killed.
ทีมเราก็ นี่ครับสับเลยครับ ไม่ทันตัวหลังก็ได้วะ <coughs> แน่หนึ่งตัวไงล่ะโดดมาทำไม <coughs> ไม่อยากจะพูดเลยโดดมาทำไมเงาเลย
Your team
ได้แล้วครับ
destroyed a fort.
โดดไหม เอาวะ นี่ครับนี่เรียบร้อยครับ <coughs> สองตัวเลยทีเดียว นี่ครับ สร้างร่างเงาขึ้นมาเพื่อโจมตีนะครับ ไปเรา ถอยดีกว่าครับ กลับบ้านไปเติมเลือดก่อน เดี๋ยวมานะจ๊ะ <laughs> skill หนึ่ง up รัวๆเลยครับ ก็เป็นตัวทำ damage skill หนึ่ง damage ค่อนข้างสูงบวกกับ ulti นะครับ ulti นี่กดแล้ววิ่งไล่สับเลยครับ ต้องสร้างพายุรอบตัวนะ เดี๋ยวโดนแล้วครับเพื่อนเรา โดนแล้ว3ตัวชิบหายแล้วมาเยอะเลย มีออแล้วครับ มีเมดมาด้วยนะ ต้องระวังครับ ทีมเรามีปะ
An enemy has been slain.
นี่ครับ1ตัว2ตัวเอาดิ สับหลังเลยครับผม นี่ เฮ้ยไม่ทันมาโดนสตัน <laughs> เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่โดนสตันอยู่ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะหมานี่เอาวะ ที่ เอาวะล่ะนี่สตัน แน่เรียบร้อยครับนี่ ถือว่าช่วยเพื่อนไปนะไม่ได้ซีเรียสเอาหุ้ย ระวังระวังลูกพี่เมดนั่นแหละแรงครับเมดตัวนี้ ขึ้นบนดีกว่า รู้สึกว่า บนเราจะโดนแล้วนะ โดนแล้วครับ บนโดนแล้ว นี่ครับ สัตว์เลยครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยว โดนนี้ก่อน <laughs> ยัง ไม่ได้ เขาเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวล8นะ8ต่อ8โอ้โหโดนมา สับเราแบบนี้ ฮิวกันครับ double kill ไปแล้วทีมเราโอเค ไง ดูมันดูมัน <laughs> ยัง กลับก่อนก็ได้วะ ได้หวาดแล้วครับ ต้องหวาดด้วยปากอีกนะครับ ขึ้นบนดีกว่าครับ เราจะไปแก๊งมัน นะเพื่อนเรามาแล้ว2คน3คน นะครับทันหรือเปล่า ไม่ทันนะมันลงเลนกลางมันลงเลนล่างมันลงล่าง มันลงล่างมันลงล่าง มีตัวมาครับ ตัวมาตรงนี้ นะจ๊ะ อันตีเลยครับผม หมาป่าฆ่าไปแล้ว เฮ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ครับกดอันติไล่เลยครับ ไล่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 ไม่ทัน ทันวะไม่ทัน โอ้โหไม่ทัน เพื่อนละช็อตไปไอ้บ้า <laughs> ไม่ทันนะ กดแปลงร่างเป็นหมาวิ่งไล่เลยครับ นี่ครับ ไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันใครเลยวะ ตามดีกว่าเดินกลางก็ได้วะ โอ้ไม่ทันเลย บันไลเอ้ย <laughs> ได้ค่าแค่2นะครับอันนี้ ถือว่ารีวิว skill ให้ดูด้วยกันเรามาเว้ย ดูดเลือดมาแล้ว เฮ้ยข้างบนข้างบนสับป้อมกันดีกว่าถ้างั้น
Your team has destroyed a Fort. Mega.
โหเหลือเกิน สองตัวนะอยู่ได้ปะ อยู่ได้นะ นี่ครับปั่นเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ double kill นี่ทุบครับทุบให้แหลก <laughs> ทุบให้แหลก
Your team has destroyed a fort.
มาล่างครับ
Your team has destroyed a fort.
ไม่ไปครับเราจะไปล่างไปฆ่ามันครับ นี่ครับเราไปฆ่าตัวล่างดีกว่าครับ มันกว่าเยอะจริงเชื่อผม นี่ครับเรียบร้อยครับ สับไปหน้าหงายเลยทีเดียว ดูดสับให้หน้าหงาย <coughs> นี่ครับกวนอูนะครับ ตัวฟรีครับผม <laughs> ตัวฟรี นะมือผีมาแล้ว ได้มือผี ไปครับเรา ลุยที่อื่นมีใครเข้ามาในป่าเหยื่อหาเหยื่อ หาเหยื่อก่อน เหยื่อไม่มีเลยวะเหยื่อนี่ไงนี่ ไม่ทันวะ เอ้า นี่ครับปั่นเลยครับ นี่สับหน้าหงายไปครับ <laughs> อย่าคิด พี่น้อง ความโหดพี่ไม่เป็นรองใครนะบอกไว้ก่อนพี่ไม่เป็นรองใครนะบอก นี่ นี่ นี่ล่ะ <laughs> อย่า บอกไว้ก่อนว่าอย่าครับ เรื่องความมั่วเนี่ยได้ใจจริงๆกับเราอยู่แล้ว เรื่องนี้บนครับไปฆ่ามันเรียนบนมันอยู่คนเดียวด้วยนะ เสร็จแน่มึงไม่รอดไม่น่ารอดอุ้ยสองคนนี้ว่า ตาม บนครับ มา นี่ครับ นี่ เรียบร้อยครับโดน สับหน้าไปเลย มันก็อันตีไวเกินให้ผมมั่ง ให้มั่งเลยวะ สั่งมาช่วย ไม่คิดจะให้เราฆ่าเลยไงชีวิตบ้า นี่ครับ หยุดเราไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ สับเลยครับนี่ โดน อ่ะโอเคครับ เลนล่าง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 มี ฆ่าหมาเอาหมาฆ่าหมาไปแล้ว <laughs> ไม่ให้เราเลยสักตัว นี่มาแล้วมาแล้วธนูธนูธนูมาครับถอยครับผมถอยก่อนถอยก่อนนะถอยก่อน ulti ยังไม่มี ulti ยังไม่มีถอยก่อนล่อตีนล่อตีนล่อตีนมา ล่อตีนมา นี่ซัดเลยครับผม นี่หนึ่งตัว นี่ไปไหนไปไหนน้องไปไหนไปไหน เรียบร้อย เก่งขนาดไหนก็เจอหมาหมูก็ตายแล้ววะ <laughs> ลองดูไหมล่ะ นี่ซัดเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ เก่งขนาดไหนหมาหมูก็ตายครับบอกว่า <laughs> เรา โหดไม่โหดไม่รู้ หมาหมูไว้ก่อนครับผม เฮ้ยถอยถอยถอยตายก่อนไอ้บ้าเอ้ย ลืมกลับแล้วก็เลยสิ้นเรื่อง มีหน้าเลย ไม่เป็นไรนะมันมายืนอะไรอยู่ในป่ามายืนเยี่ยวอะไรเนี่ย น่าจะน่าชนะไปแล้วครับก็ตามนี้ครับสำหรับกวนอูครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ Subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม